อิทธิปริโพธังเป็นห่วงฤทธิ์จิตก็ก้าวหน้าไปสู่วิมุตติไม่ได้ พอเกิดขึ้นแล้วมันมีเสน่ห์มาก มันเสียดายมันไม่อยากไปอย่างอื่นพอใจเล่นหัวอยู่สนุกสนานอยู่กับสิ่งเหล่านี้ เอาบอกไว้เพียงเท่านี้ก่อนว่าถ้าผู้ใดปรารถนา ก็ลองทำให้มันเกิดความสว่างสร้างความรู้สึก เพียงแต่อาการรู้ให้มันปล่อยให้มันลืมแม้แต่สติอยู่กับลมหายใจปลดมันออก วิตกวิจารเหล่านี้ปลดออกให้ได้ถ้ายังมีความรู้สึกลมอยู่ มันก็ยังมีวิตกวิจารแต่ก่อนเราหัดรู้ลม ต่อมาเราหัดตามลม จนร่างกายสงบระงับไปกับลมบัดนี้เรามาหัดปล่อยลม ปล่อยจนไม่เอาจนไม่ให้จิตไปรู้ลมมันเลยให้มันมีอาการรู้อย่างเดียวโล่งท้องรู้ว่ารู้อย่างเดียว แล้วก็เกิดความสว่างไสวขึ้นมาเป็นอโลกสัญญาไม่เหลือวิสัยดอกบางคนเป็นง่ายๆด้วยซ้ำ บางคนไม่มีใครบอกมันก็ยังจะเป็นอยู่ เพราะมันเคยฝึกมาแล้วแต่ชาติก่อนๆอาตมาไปเห็นโยมคนหนึ่งแกเก่งมาก เก่งมากทำสมาธิมีแต่ฤทธิ์แต่เดชแต่ไม่มีสติปัญญา โมเมนแต่ว่ามีตาทิพย์มีหอดังทิพย์พนัน คนนั่งน้ำกันสลาบนี่แล้วติดกินมัด คนไปรีอยู่ปลายไม้แล้วไปดมกินหากลางคืน มีดังทิพย์บอกยังไง กินปิ้งกบมาแล้วก็หก ติดกินปิ้งกบอยู่ในห้อง แต่คนนี้เก่งมาก บวชมา30 พรรษา เจริญสมาธิรุ่นเดียวกันกับอาจารย์ จวนอาจารย์วัน เป็นครูบาอาจารย์ฝ่ายธรรมยุต แล้วพวกครูบาอาจารย์รุ่นเดียวกันนั่นก็ตายไป แต่ท่านที่มีฤทธิ์มีเดชนี่ไม่สามารถชำระกิเลสได้ก็สึก มีเมียมีลูก แต่ก็ยังมีอยู่ฤทธิ์เดชนั่นมันเป็นง่าย ไม่ได้ฝึกยากเลย เพราะได้นั่งเขามันไปแต่ทั้งนั้น